สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตสกุชชี่ที่เหลือนะคะ ขออัปเดตรัวๆเร็วๆเลยนะคะ จะมาให้ดูนะคะว่าสกุชชี่เหลืออะไรบ้างนะคะ กติกาตามเดิมเลยนะคะ รับรับคนพร้อมโอนนะคะ รับโอนธนาคารกับ wallet เท่านั้นนะคะ ไม่รับเติมไม่รับจองไม่รับผ่อนพร้อมโอนแล้วค่อยสั่งนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยเป็นสายไหมอีลิกนะคะ เป็นสีรุ้งนะ ชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเหลือแค่ สี่ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีเข้ามาอีกแล้วนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แคปรูปนะคะ นี่เลยนะสี่ชิ้นสุดท้ายนะคะ อยากให้รีบมาตามกันนะคะนี่นะ ต่อไปนะคะก็จะมีเป็นนี่เลยเป็นน้องหนูบันกี้เมาส์นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสกุชชี่นะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ไม่ต้องโฟกัสตำหนินะ อันนี้เป็นของแม่ค้านะคะ จะให้ดูเนื้อนะคะ ว่าเนื้อดีมากๆนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีราคาส่งให้สำหรับคนที่อยากซื้อเอาไปขายนะคะ ยี่สิบ ชิ้นขึ้นไปได้ราคาส่งเลยนะคะ ทุกคนราคาส่งคือคุ้มมากๆนะคะ แล้วคือราคาไม่แพงเลยนะคะ นี่นะ สอบถามราคาส่งได้ในไลน์เท่านั้นนะคะ ไม่มีการตอบในคอมเมนต์นะคะ นี่เลยนะเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ นี่นะ ต่อไปเป็นตะกร้านี้นะคะ ที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีเป็นน้องเค้กมินินะคะ ราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ มีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะคะ ทุกคน มีทั้งหมด หก สีนะ ดูรายละเอียดสีได้ในคลิปเก่าเลยนะคะ มีการอัปเดตให้แล้วนะว่ามีสีอะไรบ้างนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าใครสนใจสีไหนในคลิปนี้ก็สามารถแคปไปได้เลยนะคะ แต่ทั้งหมดน้องจะมีทั้งหมด หก สีนะคะ ชิ้นละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้ของซานชิอีแลนด์นะคะ ทุกคน สิบห้า บาทนะคะ สนใจสีไหนแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องพุ่มไม้นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ไอคูนะ น้องมี ลายเส้นตรงนี้นะคะ เขียนว่าไอคูนะ ชิ้นนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ สามสิบห้า บาทนะ เนื้อดีนุ่ม slow น้องมีกลิ่นหอมนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นปากกาสกุชชี่นะ อันนี้ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคน ลายน้องก็จะเป็นลายตัวนี้เลย ลายกระต่ายนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อุ๊ย ขออภัยนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ น้องสามารถเปลี่ยนไส้ได้นะคะ ถอดเปลี่ยนไส้ได้นะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้องหน้าของ iBoom นะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ สามร้อย บาทส่งฟรีนะคะ ทุกคน ร้านอื่นคือขายไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทแล้วนะคะ นี่เลยนะ สามร้อย บาทส่งฟรีนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้ก็อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นคิตตี้นะคะ มีสองสี มีเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สนใจสีชมพูแคปรูปนะคะ สีต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะคะ คือน้องน่ารักมากๆนะคะ ทุกคน ชิ้นละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย เนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ มีสองสีนี้ สนใจสีแดงก็แคปได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นน้องคิตตี้แบบนี้นะคะ อันนี้จะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะ แต่ว่าน้องเป็นงานแท้นะคะ เป็นของแบรนด์โนโนสกุชชี่นะคะ เป็นเนื้องานแท้นะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท น้องมีแพ็กเกจให้แบบนี้นะคะ สามสิบห้า บาทนะ สนใจแคปรูปเลยนะคะ ต่อไปเป็นน้องเคนะคะ แบบนี้เลย เนื้อดีนุ่ม slow นะ ใครไม่มีตังค์ซื้อเอ่อไดโนเสาร์ของไอบูมมาซื้อน้องเคอันนี้ได้นะคะ อันนี้ชิ้นละ สามสิบห้า บาท มีแพ็กเกจให้นะคะ แพ็กเกจน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจใหญ่มากนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ สามสิบห้า บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมัสเมลโล่เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เปลี่ยนสีได้เมื่อโดนความร้อนนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ชิ้นละ สามสิบห้า บาทนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องอัพเออไม่ใช่น้องแพทแพทซูนะคะ เป็นงานเพียบนะ ชิ้นน้องใหญ่มากๆนะคะ ให้เทียบกับฝ่ามือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ชิ้นละ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนนี่นะ สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสกุชชี่กำมะหยี่นะ มีลายเส้นด้านหลังทุกตัวนะคะ แล้วก็น้องมีแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ ราคามือสองเขาขายกันที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าร้านนี้ขายแค่ สี่สิบ บาทนะคะ เป็นมือหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ นี่นะสนใจมี สาม ลายนะคะ ลายแรกจะมีเป็นลายน้องแมวนะคะ ลายที่ สอง จะมีเป็นลายไอติมแมวแบบนี้นะคะ สนใจลายไหนแนะนำให้แคปรูปนะคะ ลายสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลายน้องหมีไอศครีมแบบนี้นะคะ ชิ้นละ สี่สิบ บาททุกชิ้นนะคะ แล้วก็มีลายเส้นทุกชิ้นนะคะ นี่เลยนะ แล้วเนื้อน้องดีนุ่ม slow ตำหนิขึ้นยากมากๆนะคะ นี่นะมี สาม ลายนี้นะคะ สนใจลายไหนก็สามารถแคปรูปได้เลยนะคะ นี่นะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับการรีวิวสกุชชี่นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แคปรูปนะคะ แนะนำให้แคปรูปนะ จะได้รวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็แนะนำน้องหนูบันกี้นะคะ มีราคาส่งให้สำหรับคนที่จะนำไปขายนะคะ แล้วก็น้องสายไหมเหลือสี่ชิ้นสุดท้ายนะคะ รีบๆมาตำกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย